วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกไปเลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอไปแค่คุณจิตใจโฟล์นิดนึงนะครับแล้วก็ศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นนิดนึงแล้วก็ใจเย็นหน่อยแล้วดวงจะได้ปังโคตรมากพอตัวไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่สองมานะครับเป็นมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังพอตัวเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณรอบคอบนิดนึงครับรักอะไรความคุณค่าในตัวนิดนึงแล้วก็ทันคนหน่อยแล้วดวงจะได้ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่สามมานะครับเป็นมาครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ ปังโคตรมากพอตัวเองเลยนะครับขอเพียงแค่คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงคิดดีทำดีพูดดีหน่อยพูดจาดีนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังแบบสุดยอดไปเลยนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงที่ไพ่นะครับระหว่าง ชุดที่หนึ่ง สอง สามไอ้ไหนที่สุดนะครับอาจารย์ขออนุญาตตีไปที่ชุดที่สามที่สุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องจากก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชรหมอดูมินี่ สวัสดีครับ